ตอบ7ส่วน8ครับโจทย์กำหนดว่านะครับจงหาคำตอบนะครับรูปสมการที่ให้มานะครับวิธีการในการทำข้อนี้นะครับเราต้องทำฐานให้เท่ากันฐานในที่นี้ก็คือเลข2นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะแปลงเจ้า64นะครับเป็นฐาน2นะครับ64ก็คือ2ยกกำลัง6ครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าฐานเท่ากันเลขชี้กำลังจะต้องเท่ากัน ผมก็เลยเขียนเฉพาะ x บวก4ครับฝั่งนี้นะครับผมก็จะเอา6นะครับมาคูณกับ 3x ลบ1ส่วน2ครับ จัดสมการครับ2ตรงนี้มาตัด6เหลือ3ครับเอา3คูณเข้าไปครับก็จะเป็น 9x แล้วก็ลบ3ครับจับไปเท่ากับ x บวก4โยน x ไปฝั่งนี้ครับโยนลบ3มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น3บวก4ครับเท่ากับ 9x ลบ x 3บวก4ได้7ครับ 9x ลบ x เหลือ 8x ครับ8คูณอยู่โยนไปหารครับดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ x เท่ากับ7ส่วน8ครับ